EP ที่แล้ววัน EP นี้ก็มาต่อนะ คือมันเป็น นี่น้องคือแบบเราจะรีวิวหีบเยอะมากมันมีของเยอะมากเลยเนี่ย เราตั้งหีบตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ยเนี่ย มาถึงพี่ปลูกคัพเค้กปลูกคัพเค้กตรงนี้เหมือนจะกล่องยังไม่ได้วางอะไรเลยเนอะเพราะว่าเราวางเผื่อไว้เยอะเกิน <gasps> โอ้ยอย่าได้อันนี้อย่าได้อันนี้ เอาอันนี้มาอัญเชิญบอสไหมทุกคนเอามาเชิญบอสไหม เออ คือเราไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วคือไม่ได้ฟาร์มลืมแล้วว่าเป็นยังไง เออตรงนี้ก็มีบ้านด้วยเหรอ แพนด้าแดง เออมันแบบบ้านของมันน้อยมากเลยอะ เออแบบ EP นี้มันจะสั้นนิดนึงนะเพราะ EP นั้นรีวิวเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยว ฟ้าไปยันดีไปตีบอสกัน บอสมันเรียกว่าบอสอะเปล่าไม่รู้ ก็คือภารกิจไม่ใช่อะบ้านหลังนี้หรอไม่ใช่ไม่ใช่ละ บ้านนี้ไงบ้านหลังนี้ ทุกคนก็มาที่บ้านหลังนี้เลยหนูก็สามารถตีบอสได้ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาหาพี่อุกะอุกะคนนี้หนูก็แบบที่เขามีหนังสือ วิตามินที่ฉันเลือกคืออะไรก็กดเข้าไป ไทเทเนียมสดจาก ยันเดย ก็แบบไปตามเนื้อเรื่องเลยนะเขาบอกว่าคุณจะไปไหมเราบอกว่าไปแล้วก็ไปเลยมันก็จะวาร์ปมาที่นี่หนูโอ้ทำไมเขาเลเวล150เลยอะ เราต้องมาหาปู่ เขาจะอยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตแห่งพื้นป่าฉันขอเรียกร้องให้คุณ ฉันไรพายุแห่งความมืดกำลังก่อตัวขึ้นในโลกนี้ กลัวจะหยุดมันไม่ได้ ทุกวันที่ผ่านไปพลังของฉันก็เลือนลาง ฉันจะช่วยคุณดีดีดีมากไป กดเร็วกดเร็วฉันพร้อมแล้ว พร้อมแล้วใจเราต้องบอกว่าพร้อมแล้ว ทำไม ปั๊ม อันนี้คือเลือดของคนนี้เนาะนี่คือเลือดของคนนี้ทุกคนก็ กดไปที่ตรงนี้เนาะเนี่ยกดไปแล้วมันก็สามารถสั่งให้จู่โจมอะถ้าสมมติศัตรูอยู่ตรงนี้ก็กดไปตรงนี้เดี๋ยวเราทำให้ดู อันนี้ไงที่ไงแท่นบอสนี่อุ้ยเริ่มแรกอะศัตรูอะไม่ใช่เลเวลพันนี้นะจ๊ะบอกไว้ก่อนอันนี้คือเราเล่นจนแบบมันเก่งแล้วเกมก็เลย ให้เราไปสู้กับตัวโหดๆ ยันเดอะตายอะไรวะ อัพหนึ่ง เฮ้ย เอาพิษไปเดเอาพิษไปดีเอาพิษไปเฮ้ยเจ็บนะนุชเราเจ็บ เราตีแรงมากเลย บอสเกิดยัง บอสยังไม่เกิดเดี๋ยว เรามองหา ศัตรูขาด no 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 ฉันจะเล่นเกม Baby Bus หยอกเล่น เล่นเกมนี้ก่อน เราต้องรอโฆษณาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่โฆษณามันบอกว่าฉันเสร็จแล้ว เอา มาแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค โอเคบอสหลอกวิญญาณหลอนมาเร็ว ตีมันเรามาดูกันว่าเราจะตีมันได้เปล่า เฮ้ยทำไมมันตีเราเบากว่าที่เราตีมันอีก ดูดิมันตีเราเบามากเลยอะ แบบสบายสบายแล้วก็มาหาคน นี้เนาะสิ่งนี้ นี่อันนี้คือพอทุกคนได้กุญแจนี้มาก็กดอันนี้เนาะ พอทุกคนเสร็จแล้วทุกคนก็ได้กุญแจยัง ทุกคนนี่ทุกคนได้กุญแจแล้วใช่ไหม ทุกคนเดินตามลงมา เห็นขีดตรงนี้ไหมนี่เรามีกุญแจก็กดได้เลย <gasps> ของดีมากของดีมากทุกคนเก็บให้หมดเก็บให้หมดของอะไรดีๆอ่ะที่เต็ม ขอ ทิ้งขยะไปนะ โอ้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ขยะอันนี้ขยะพูดผิดอันนี้ขยะ ชื่ออะ อะชื่ออะชื่ออะอะชื่ออะชื่ออะ ช่างมันเถอะไป อันนี้คือถ้าเราไม่มีเรามันก็จะเป็นพันนี้ โอ้